จากการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาโครงสร้างภายในโลกทำให้เด็กๆทราบว่าภายในโลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิเป็นไงเอ่ย อุณหภูมิมีอุณหภูมิสูงและความดันเป็นไงคะ ความดันก็สูงด้วยถูกป่ะคะ การถ่ายโอนความร้อนจากภายในโลกเนี่ยขึ้นมาสู่พื้นผิวโลกของเราเนี่ยอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโครงสร้างโลกของเราได้ถูกป่ะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เราได้จากไหนคะ ศึกษาอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ จากการศึกษาในเรื่องของคลื่นไหวสะเทือนนั่นเอง ทำให้เด็กๆทราบเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ทำให้เด็กๆทราบเกี่ยวกับสมบัติเชิงกลโครงสร้างภายในโลกถูกป่ะคะ แต่เราเนี่ยยังไม่สามารถอธิบายกระบวนการเกิดธรณีพิบัติภัยที่เกิดขึ้นบนโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือแม้กระทั่งภูเขาไฟระเบิดถูกป่ะคะ ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงต้องศึกษาเพิ่มเติมในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจวัดคลื่นไหวสะเทือนจากเหตุการณ์การเกิดแผ่นดินไหว จนนำไปสู่ทฤษฎีที่สามารถอธิบายกระบวนการที่ทำให้แผ่นธรณีเนี่ยมีการเคลื่อนที่และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีในด้านต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นบริเวณไหนคะ เกิดขึ้นบริเวณไหนเอ่ย ส่วนใหญ่นะคะจะเกิดขึ้นบริเวณพื้นผิวของโลกนั่นเอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรณีภาค ทำให้นะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงพยายามศึกษากระบวนการทางธรณีวิทยาบนพื้นผิวของโลกเราเนี่ยและภายในโลก เพื่ออะไร เพื่ออธิบายสาเหตุและกระบวนการเกิดธรณีพิบัติภัย ซึ่งจากการศึกษานะคะเขาพบว่าธรณีภาคที่แตกออกเป็นแผ่นๆเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าแผ่นธรณีนั่นเอง และมีแนวคิดว่าแผ่นธรณีเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งแนวคิดเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีเนี่ยเกิดขึ้นมายาวนานนับร้อยปี จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งค่ะ ชาวเยอรมนีชื่ออันเฟรดเวเกเนอร์ค่ะ อันเฟรดเวเกเนอร์เนี่ยเขาได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับทวีป ในอดีตเนี่ยเคยติดกันเป็นทวีปขนาดใหญ่ค่ะ เป็นแผ่นดินเดียวกันค่ะ เราจะเรียกมันว่าแพงเจียนั่นเอง โดยค่ะมีเขาเรียกว่าอะไร มีทะเลอยู่ล้อมรอบค่ะ ซึ่งทะเลที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยเราจะเรียกว่าพันธาลัสซาค่ะ พันธาลัสซา ต่อมาค่ะ แพงเจียเนี่ยได้แตกออกเป็นสองส่วนยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย เหนือแพงเจียขึ้นไปเราเรียกว่าอะไรเอ่ย เหนือแพงเจียขึ้นไปเราเรียกว่าลอเลเซียนั่นเอง เหนือแพงเจียขึ้นไปเราเรียกว่าลอเลเซีย อันนี้คือเหนือแพงเจียถูกป่ะคะ ส่วนใต้แพงเจียเราเรียกว่ากอนวานา ในเวลาต่อมาค่ะ แพงเจียก็ค่อยๆแตกออกและเคลื่อนที่แยกออกจากกัน เอ๊ะ แล้วมันเคลื่อนที่แยกออกจากกันได้อย่างไรล่ะ การทำไมมันถึงแยกตัวออกจากกันได้ก็คือ การขยายตัวของเปลือกโลกในมหาสมุทรถูกป่ะคะ การเคลื่อนที่แยกออกจากกันเนี่ยของแพงเจียเนี่ยสองร้อยล้านปีก่อน จนกระทั่งกลายเป็นทวีปในปัจจุบันนั่นเอง ต่อมานะคะมาดูแนวคิดของอัลเฟรดเวกเนอร์บ้าง ซึ่งอัลเฟรดเวกเนอร์บอกว่าอะไรเอ่ย เดิมเนี่ยเราเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันทั้งหมด ถูกป่ะคะ ทที่มีขนาดใหญ่เรียกว่าแพงเจีย ถูกป่ะคะ หลักฐานที่สนับสนุนทางธรณีวิทยาได้แก่อะไรบ้างที่เราจะศึกษากันก็คือในห้าหัวข้อนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซากดึกดำบรรพ์รูปร่างรอยต่อของทวีป การเคลื่อนตัวของตะกอนธารน้ำแข็ง ความคล้ายคลึงกันของกลุ่มหินและทฤษฎีทวีปเลื่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ มาดูหลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดของอัลเฟรดเวกเนอร์กันนะคะ โดยหลักฐานแรกที่อัลเฟรดเวกเนอร์ได้ศึกษาซากดึกดำบรรพ์ที่พบตามทวีปต่างๆ พบซากดึกดำบรรพ์ของพืชโบราณที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย ถ้าพืชโบราณคือกอโซปเทอริสถูกปะคะ กอโซปเทริสนั่นเอง ในทวีปอเมริกาใต้ ทวีปแอฟริกา อนุทวีปอินเดีย ทวีปแอนตาร์กติกา และทวีปออสเตรเลียนั่นเอง ถูกปะคะ ซึ่งดูนะคะ กอโซปเทริสเนี่ยเป็นพืชตระกูลเฟิร์นค่ะ ซึ่งพืชตระกูลตระกูลเฟิร์นถูกปะคะ ซึ่งจะขยายพันธุ์เฟิร์นขยายพันธุ์ไงเอ่ยเรียนชีวะมาแล้ว ในพืชตระกูลเฟิร์นอันนี้นะคะ จะขยายพันธุ์โดยใช้เม็ดนั่นเอง ต่อมาค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืดค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืด คืออะไรเอ่ย สัตว์เลื้อยคลานน้ำจืดคือมีโซซอรัสค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืดนั่นเอง ทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาและทวีปแอฟริกาถูกปะคะ ต่อมา ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่บนบกค่ะ สัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่บนบกคืออะไรเอ่ย คือลิโทซอรัสนั่นเอง คือสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานอาศัยอยู่บนบก นอกจากลิโทซอรัสแล้วมีอะไรอีก สัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่บนบกคือไซโนเนทัสนั่นเอง ไซโนเนทัสนะคะ บนทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา อนุทวีปอินเดีย และ ทวีปแอนตาร์กติกา และทวีปออสเตรเลียนั่นเอง ซึ่งพืชและสัตว์ดังกล่าวนะคะ ไม่สามารถขยายพันธุ์ข้ามมหาสมุทรที่กว้างหลายพันกิโลเมตรได้ จึงเป็นหลักฐานที่สนับสนุนว่าทวีปเนี่ยเคยติดกันมาก่อนนั่นเอง ต่อมานะคะ อัลเฟรด วิเกเนอร์เนี่ยเขาได้สังเกตบนแผนที่โลกค่ะ เขาพบว่าบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้เนี่ย และชายฝั่งด้านตะวันตกของทวีปแอฟริกาเนี่ยดูเหมือนว่าจะต่อกันเข้ากันได้ค่ะ คล้ายกับจิ๊กซอว์แต่ต่อกันไม่สนิทค่ะ การที่มันต่อกันไม่สนิทเนื่องจากอะไร เนื่องจากการกัดเซาะบริเวณชายฝั่งยาวนับล้านปีค่ะ ทำให้รูปร่างของชายฝั่งเนี่ยเกิดการเปลี่ยนไป และถ้าหากนำขอบทวีปเนี่ยบริเวณขอบของไหล่ทวีปเนี่ยมาต่อกันจะต่อกันได้พอดีสนิทมากยิ่งขึ้น นี่ค่ะจึงเป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่สนับสนุนในแนวคิดของอัลเฟรด วิเกเนอร์นั่นเอง
จากหลักฐานภูมิอากาศโบราณนะคะ แสดงให้เราเห็นว่าในหลาย ๆ ทวีปในปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในเขตอากาศร้อนชื้นเนี่ยในอดีตนะคะทวีปดังกล่าวเนี่ยเคยถูกปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งมาก่อน โดยมีการค้นพบจากอะไรคะ ซึ่งการค้นพบนั้นก็คือร่องรอยการเคลื่อนที่ของตะกอนธารน้ำแข็งในอดีตนั่นเอง ซึ่งจากการสำรวจตะกอนที่สะสมตัวจากธารน้ำแข็งในอดีตนะคะ มันจะมีการเคลื่อนที่ออกจากจุดศูนย์กลางเดียวกันค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณทวีปแอฟริกาค่ะ และกระจายออกไปยังทวีปอเมริกาใต้ อนุทวีปอินเดีย ทวีปออสเตรเลีย และทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งรอยดังกล่าวนะคะ เกิดจากการที่ธารน้ำแข็งเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านถูกป่ะทำให้เกิดการกระแทก การขูด การขีดข่วนถูกป่ะคะ ซึ่งทำให้เกิดเป็นร่องรอยอยู่บนหินนั่นเองถูกป่ะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราพบว่ารอยขูดดังกล่าวเนี่ยเป็นไงเอ่ย รอยขูดดังกล่าวเนี่ยเกิดช่วงอายุเดียวกันค่ะ และเมื่อนำทวีปมาต่อกันเนี่ยเราจะพบว่าธารน้ำแข็งในบรรพกาลเนี่ยมีการเคลื่อนตัวกระจายออกจากทวีปแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นหลักฐานหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นว่าทวีปในอดีตเนี่ยเคยติดกันมาก่อนถูกป่ะคะและมีสภาพภูมิอากาศคล้ายกันคือถูกปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งมาก่อนนั่นเองหลักฐานอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สนับสนุนแนวคิดของเวเกเนอร์ก็คือการค้นพบชั้นหินที่มีลักษณะเหมือนกันค่ะได้แก่กลุ่มหินในบริเวณทวีปอเมริกาใต้ค่ะและทวีปแอฟริกานั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีทวีปออสเตรเลียค่ะ ทวีปแอนตาร์กติกาค่ะ และประเทศอินเดียค่ะซึ่งเราจะพบว่ากลุ่มหินเหล่านั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันลักษณะเหมือนกันคืออะไรก็คือจะเกิดในช่วงเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นจะทำให้กลุ่มหินดังกล่าวนะคะจะมีช่วงอายุระหว่าง สามร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านปีนั่นเอง และนอกจากนั้นค่ะยังเกิดในสภาพแวดล้อมเดียวกันซึ่งสภาพแวดล้อมเดียวกันก็คือสภาพแวดล้อมบนบกที่หนาวเย็นค่ะและมีการระเบิดของภูเขาไฟ นอกจากนั้นนะคะยังมีการสำรวจกลุ่มหินในบริเวณทวีปสองฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะได้แก่กลุ่มหินตามแนวเทือกเขาแอปพาเลเชียนค่ะในทวีปอเมริกาเหนือและตามกลุ่มหินแนวเทือกเขาแคโรไดเนียลเนี่ยในทวีปยุโรปทำให้เราพบว่ากลุ่มหินดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมและช่วงเวลาเดียวกันคือเมื่อประมาณสองร้อยล้านปีก่อนค่ะ นอกจากนั้นค่ะ เทือกเขาทั้งสองเนี่ยมีการวางตัวในแนวเดียวกันค่ะ จึงเป็นข้อมูลสนับสนุนเกี่ยวกับการเชื่อมติดกันของทวีปในอดีตนั่นเอง จากการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานต่างๆนะคะทำให้อัลเฟรด เวเกเนอร์เนี่ยจึงได้เสนอทฤษฎีทวีปเลื่อนขึ้นมาถูกปะโดยอธิบายไว้ว่าเมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อนเนี่ยทวีปต่างๆในปัจจุบันเนี่ยเคยติดกันเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันทั้งหมดที่เราเรียกมันว่าพันเจีย ต่อมานะคะพันเจียเนี่ยได้เริ่มแยกออกจากกันเป็นสองทวีปขนาดใหญ่คือหนึ่งลอเรเซียและสองคือกอนวานาถูกปะจากนั้นทั้งสองทวีปเนี่ยมีการแยกออกจากตัวอย่างช้าๆจนกระทั่งเป็นลักษณะในปัจจุบันนั่นเอง จากการเสนอทฤษฎีทวีปเลื่อนของอัลเฟรดเวเกเนอร์เนี่ยยังมีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะคะยังมีการโต้แย้งเกี่ยวกับทฤษฎีดังกล่าวเนื่องจากอะไรก็เพราะว่าคำอธิบายของเวเกเนอร์เนี่ยยังขัดกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เช่นเช่นอะไรบ้างก็คือถ้าหากระดับน้ำทะเลลดลงจนกระทั่งเป็นพื้นแผ่นดินที่เชื่อมกันทั้งหมดเนี่ย สัตว์เลื้อยคลานดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะขยายพันธุ์ข้ามมหาสมุทรก็เป็นได้ นอกจากนั้นค่ะเฟิร์นเนี่ยมันสามารถขยายพันธุ์ข้ามทวีปได้แล้วข้ามได้อย่างไรล่ะก็คือมันจะมีกระแสลมและกระแสน้ำในมหาสมุทรเป็นตัวพัดพาถูกป่ะคะ นอกจากนี้ค่ะอัลเฟรดเวเกเนอร์เนี่ยได้อธิบายการเคลื่อนตัวของทวีปซึ่งอัลเฟรดเวเกเนอร์อธิบายไว้ว่าอะไรก็คือแผ่นทวีปที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวไปยังแผ่นมหาสมุทรถูกป่ะคะด้วยแรงอะไรด้วยแรงการหมุนรอบตัวเองของโลกและแรงโน้มถ่วงค่ะสิ่งนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่โต้แย้งเนื่องจากแรงดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทำให้ทวีปเคลื่อนที่ได้นั่นเอง
จากการสำรวจพื้นมหาสมุทรนะคะและการรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางธรณีวิทยาเนี่ย ทำให้เฮนรี่เฮดค่ะได้เสนอทฤษฎีขึ้นมาคือทฤษฎีการแผ่ขยายของพื้นสมุทรนั่นเองซึ่งกล่าวไว้ว่าพื้นมหาสมุทรเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่และการขยายตัวก็เพราะว่าการแทรกดันของลาวาค่ะมันจะแทรกดันขึ้นมาตามบริเวณรอยแยกของพื้นมหาสมุทรค่ะและเกิดการแข็งตัวกลายเป็นหินบะซอลต์ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นพื้นมหาสมุทรใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นทฤษฎีการแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทรเนี่ย จะสามารถอธิบายสาเหตุที่ทำให้แพนเจียเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากกันได้โดยเขากล่าวไว้ว่าก็คือ แมกมาเนี่ยใต้ชั้นเปลือกโลกดูจากรูปนะคะแมกมาในใต้ชั้นเปลือกโลกเนี่ยเป็นไงคะ มันปะทุแทรกขึ้นมาบริเวณเปลือกโลกค่ะลักษณะของเปลือกโลกเป็นไงเอ่ยในส่วนเปลือกโลกภาคพื้นทวีปเนี่ยมันโก่งตัวขึ้นค่ะ โก่งตัว ถูกป่ะคะจนกระทั่งเกิดรอยแตกหรือรอยแยกนั่นเองเพราะฉะนั้นเปลือกโลกในส่วนทวีปเนี่ยเกิดการแยกออกจากกันหลังจากนั้นค่ะมันจะทรุดตัวลง มันแยกออกจากกันปุ๊บมันจะเกิดการทรุดตัวลงขั้นที่หนึ่ง เอาใหม่นะคะขั้นที่หนึ่งแมกมาปะทุแทรกขึ้นมาถูกป่ะคะบริเวณเปลือกโลกเปลือกโลกมีลักษณะยังไงคะ โก่งขึ้นถูกป่ะจนกระทั่งเกิดรอยแยกหลังจากนั้นค่ะเมื่อมันแยกออกจากกันปุ๊บมันจะขั้นที่สองคือ ทรุดตัว เกิดเป็น หุบเขาทรุดค่ะ keyword ต่อมาคือหุบเขาทรุดหลังจากนั้นค่ะเมื่อน้ำทะเลเนี่ยเข้าสู่ร่องบริเวณของเปลือกโลกที่ทรุดตัวเกิดเป็นอะไรเกิดขึ้นถ้าน้ำทะเลโทษนะคะถ้าน้ำทะเลเข้ามาสู่บริเวณร่อง ของเปลือกโลกที่เกิดการทรุดตัวเกิดเป็นขั้นที่สามเกิดเป็น มหาสมุทรค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ลาวาที่อุณหภูมิลดลง เป็นไงคะ ถ้าอุณหภูมิลดลง มันก็จะเกิดการแข็งตัวเป็นหิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเปลือกโลกในส่วนภาคพื้นมหาสมุทรถูกป่ะคะ โดยเปลือกโลกในส่วนภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยที่อยู่ใกล้บริเวณแนวรอยแตกของเปลือกโลกเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นเทือกสันเขากลางมหาสมุทรค่ะ การที่มันเป็นลักษณะเทือกสันเขากลางมหาสมุทรคือ เป็นไงเอ่ย ก็คือเปลือกโลกในมหาสมุทรเนี่ยที่อยู่ใกล้บริเวณแนวรอยแตกถูกป่ะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเทือกสันเขากลางมหาสมุทรนั่นเอง ซึ่งการแทรกดันอย่างต่อเนื่องของแมกมาเนี่ยส่งผลอะไรเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ มันจะส่งผลทำให้เปลือกโลกในส่วนภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยเคลื่อนที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ เคลื่อนที่ออกจากแนวสันเขากลางมหาสมุทรค่ะ ซึ่งกระบวนการเนี่ยค่ะ สามารถอธิบายการแตกออกและการเคลื่อนที่แยกออกจากกันของพันเจียได้นั่นเอง สรุปเองอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ ต่อมาจากการสำรวจพื้นมหาสมุทรนะคะ เราได้มีการเก็บตัวอย่างหินบะซอลค่ะ ซึ่งมันจะเป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกในส่วนมหาสมุทรถูกป่ะคะ เราเก็บหินบะซอลมาทำอะไร เราจะเก็บหินบะซอลเนี่ยมาหาอายุทางธรณีวิทยาของหินดังกล่าวถูกป่ะคะ ซึ่งเราจะพบว่าอายุของหินบะซอลบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรเนี่ยจะมีอายุน้อยกว่าหินบะซอลที่อยู่ห่างกันออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นจากหลักฐานเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเปลือกโลกในส่วนมหาสมุทรเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ถูกป่ะคะ บริเวณสันเขากลางมหาสมุทรถูกป่ะคะ และมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆค่ะ และตะกอนจากมหาสมุทรที่สะสมตัวบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรเนี่ยเป็นไง อายุเป็นไงคะ อายุจะน้อยหรือมากกว่า อายุจะน้อยกว่าบริเวณที่อยู่ห่างกันออกไปถูกป่ะคะ ซึ่งมันจะเป็นข้อมูลสนับสนุนได้ว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นเปลือกโลกเกิดขึ้นใหม่นั่นเอง หลักฐานทางธรณีวิทยาอีกหลักฐานหนึ่งนะคะ ที่สนับสนุนแนวคิดของเฮนรี่เฮดคือ หลักฐานภาวะแม่เหล็กบรรพกาลนั่นเองถูกป่ะคะ จากการสำรวจพื้นมหาสมุทรนะคะ เราเนี่ยค่ะได้มีการนำเครื่องวัดความเข้มของสนามแม่เหล็กเนี่ยมาตรวจวัดสภาพความเป็นแม่เหล็กของหิน ซึ่งเราจะพบว่ามันมีรูปแบบการเรียงตัวของสารแม่เหล็กในหินเนี่ยที่สมมาตรกันค่ะ ระหว่างสองข้างของเทือกเขากลางสมุทร ซึ่งเหตุผลที่มันเกิดการสมมาตรกันก็เพราะว่าในขณะที่ลาวาค่ะยังไม่แข็งตัวเป็นหินนะคะ สารแม่เหล็กในหินเนี่ยมันจะถูกเหนี่ยวนำทำให้มันเกิดการเรียงตัวค่ะในทิศทางของสนามแม่เหล็กโลกในขณะนั้นนั่นเอง ซึ่งถ้าลาวาเนี่ยเกิดการแข็งตัวอย่างรวดเร็วนะคะ สภาพความเป็นแม่เหล็กมันก็ยังคงตามเดิมอยู่ และถ้าเกิดการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กโลกในเวลาต่อมา ส่งผลต่อการเรียงตัวของสารแม่เหล็กไหม ไม่ค่ะ การเรียงตัวของสารแม่เหล็กจะไม่เปลี่ยนแปลงตามการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กโลกในเวลาต่อมานั่นเอง เพราะฉะนั้นสภาพความเป็นแม่เหล็กในหินเนี่ยเราจึงเรียกว่าภาวะแม่เหล็กบรรพกาล ซึ่งจะสอดคล้องกับ ข้อมูลอายุหินบะซอลต์และสันเขากลางสมุทรนั่นเอง จากหลักฐานนะคะ การนำเสนอทฤษฎีทวีปเลื่อน และทฤษฎีการแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทรเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์ค่ะ เริ่มสนใจเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีเป็นอย่างมาก จากข้อมูลทฤษฎีดังกล่าวทำให้เรารู้ว่าทวีปเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเคยอยู่ติดกันมาก่อน และมหาสมุทรเนี่ยมีการขยายตัวมากขึ้น เอ มหาสมุทรขยายตัวมากขึ้นเนื่องจากอะไรเอ่ย ทบทวนให้มิดหน่อยค่ะ ก็เนื่องจากการที่แมกมาเนี่ยมันแทรกดันขึ้นมาถูกป่ะคะ อย่างต่อเนื่องทำให้เนี่ยทวีปเนี่ยเคลื่อนออกจากกัน ถ้าเป็นเช่นนี้เรื่อยๆ ส่งผลยังไง โลกของเราเนี่ยจะมีขนาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยโลกของเราเนี่ยยังมีขนาดเท่าเดิม เพราะฉะนั้นมันจึงต้องทำให้มีกระบวนการที่ทำให้เปลือกโลกเนี่ยหายไป นอกจากนี้ค่ะ การแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทรเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่ไม่ลึกบริเวณจากผิวโลกถูกป่ะคะ และภูเขาไฟระเบิดเนี่ยหรือภูเขาไฟที่ปะทุมาตามรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นธรณี ต่อมานะคะ เราจะมาดูทฤษฎีการแปรสันฐาน ซึ่งทฤษฎีนี้นะคะจะอธิบายการเคลื่อนที่และการเปลี่ยนแปลงลักษณะของแผ่นธรณี ไม่ว่าจะเป็นขนาดตำแหน่งหรือสาเหตุ เด็กๆกลับมาดูก่อนค่ะ แผ่นธรณี แผ่นธรณีคืออะไร แผ่นธรณีคือธรณีภาคเนี่ยที่เกิดการแตกออกเป็นแผ่นถูกป่ะ ซึ่งลักษณะของแผ่นเนี่ยมันจะมีลักษณะขนาดใหญ่ กับ ขนาดเล็กถูกป่ะคะ ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่มีกี่แผ่นนะคะ ขนาดใหญ่มีเจ็ดแผ่นถูกป่ะคะ ยังจำได้ไหมคะ ก็คือยูเรเชีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แปซิฟิก แอฟริกา ออสเตรเลีย แอนตาร์กติกา ถูกป่ะคะ ถ้าแผ่นธรณีขนาดเล็ก ขนาดเล็กมีอะไรบ้าง ขนาดเล็กก็น่าจะมีเป็น เอ่อ อะไรดีอะ แคริบเบียนค่ะ หรือคอคอสนั่นเอง ต่อมานะคะ มาดูรูปแบบการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีกันบ้าง ซึ่งการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีเนี่ย จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ออกเป็นสามรูปแบบคือ รูปแบบที่หนึ่งค่ะ แผ่นธรณีที่เคลื่อนที่แยกออกจากกันค่ะ หรือการเคลื่อนที่หนีห่างออกจากกันนั่นเอง รูปแบบที่สองคือแผ่นธรณีเข้าหากัน หรือการเคลื่อนที่ชนกัน และรูปแบบสุดท้ายคือแผ่นธรณีที่เคลื่อนที่ผ่านกันค่ะ หรือเคลื่อนที่เฉือนกันนั่นเองค่ะ มาดูในแต่ละรูปแบบนะคะ ในรูปแบบแรกคือแผ่นธรณีแยกออกจากกันถูกป่ะคะ ซึ่งมิจะขอแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ คือ หนึ่ง การแยกออกจากกันของแผ่นธรณีภาค ซึ่งในส่วนนี้นะคะ มิตรได้อธิบายไปแล้วก็คือการที่แมกมาเนี่ยค่ะดันตัวขึ้นมาถูกป่ะ ทำให้เปลือกโลกของเราเนี่ยโกงตัวขึ้นมาจนกระทั่งแตกออกถูกป่ะ เกิดกลายเป็น หุบเขาทรุดเกิดขึ้น มันจะโกงตัวแตกออกปุ๊บมันก็ทรุดถูกป่ะ เกิดเป็นหุบเขาทรุดเกิดขึ้น ซึ่ง หุบเขาทรุด เกิดที่ไหนล่ะ เกิดขึ้นที่ไหนเอ่ย หุบเขาทรุดคือเกิด ขึ้นที่บริเวณทะเลแดงถูกป่ะคะ หรืออ่าวแคลิฟอร์เนียก็ได้ค่ะ หุบเขาทรุดคือทะเลแดงหรืออ่าวแคลิฟอร์เนียก็ได้ค่ะ ต่อไปในรูปแบบที่สองคือการแยกตัวออกจากกันของแผ่นธรณีภาคในส่วนภาคพื้นมหาสมุทรค่ะ ก็คือจะเกิดอะไรเกิดขึ้น อ่ะ มหาสมุทรนะคะ ถ้าแผ่นธรณีมหาสมุทรเนี่ยแยกออกจากกันนะคะ จะเกิดเทือกสันเขาใต้สมุทรค่ะ เกิดเป็นเทือก สันเขา ใต้สมุทร ดูนะคะ เพราะฉะนั้นมหาสมุทรแยกออกจากกันเนี่ยจะเกิดเป็นเทือกสันเขาใต้สมุทรหรือเกิดเป็นสันเขาใต้สมุทรค่ะ แล้วมันจะเกิดรอยแตกบริเวณยอดค่ะ และเกิดการขยายตัวของพื้นมหาสมุทร ซึ่งในตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นแหล่งภูเขาไฟและเกิดแผ่นดินไหวในระดับตื้น ต่อไปรูปแบบที่สองคือการเคลื่อนที่ผ่านกัน ถูกป่ะคะ หรือการเคลื่อนที่เฉือนกัน ซึ่งมันเกิด รอยแตกค่ะ ซึ่งบริเวณที่พบนะคะ เราจะพบบริเวณรอยเลื่อนแซนแอนเดรียนนั่นเอง อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ไปเร็วๆเลย ต่อไป รูปแบบที่สามคือแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากันหรือการชนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นการชนกันมิจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบคือ ทวีปชนทวีป มหาสมุทรชนมหาสมุทร และมหาสมุทรชนกับทวีป อันดูอันแรกนะคะคือ ทวีปชนทวีป ซึ่งทวีปชนทวีปเกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือแผ่นทวีปเนี่ยก็คือแผ่นธรณีแต่ละแผ่นเนี่ยมันมีความหนาแน่นแตกต่างกันถูกป่ะคะ ถ้าส่วนที่มีความหนาแน่นมากเนี่ยมันจะมุดลงไปใต้ความหนาแน่นน้อยถูกป่ะคะ ซึ่งถ้าแผ่นธรณีที่มีความหนาแน่น ใกล้เคียงกันล่ะ มันจะเกิดการชนกันค่ะ หรือการเกยกันค่ะ ทำให้เกิดเป็น อะไรเกิดขึ้นเอ่ย เกิดเป็นแนวเทือกเขาสูง ซึ่ง ตัวอย่างที่พบคือเทือกเขาหิมาลัยนั่นเอง รูปแบบต่อมานะคะ มหาสมุทรชนกับมหาสมุทรบ้าง ซึ่งมหาสมุทรที่มีอายุมากกว่าหรือความหนาแน่นมากกว่าเนี่ย มันจะมุดลงไปข้างใต้ถูกป่ะคะ เกิดอะไรเกิดขึ้น เกิดเป็นร่องลึกก้นสมุทรนั่นเอง ตัวอย่างเช่นก็คือในประเทศอินโดนีเซียประเทศญี่ปุ่นก็คืออะไรเกิดขึ้นเอ่ย ร่องลึกก้นสมุทรถูกป่ะคะ หรือร่องลึก ก้นสมุทรมาเรียนานั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปแบบสุดท้ายคือการเคลื่อนที่เข้าหากันของแผ่นอะไรเอ่ย ทวีปกับมหาสมุทรก็คือทวีปชนกับมหาสมุทร ซึ่งมหาสมุทรเนี่ยมันมีความหนาแน่นมากกว่าค่ะ มหาสมุทรนะคะมีดีมากกว่า เพราะฉะนั้นมหาสมุทรมีความหนาแน่นมากกว่า มันก็จะมุดในแผ่นทวีปถูกป่ะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้น เกิดเป็นร่องลึกก้นสมุทรค่ะ ตัวอย่างเช่นก็คือร่องลึกก้นสมุทรหรือแนวภูเขาไฟรูปโค้งนั่นเอง ก็คือ ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือร่องลึกก้นสมุทรที่เปรูชิลีค่ะ หรือเทือกเขาอะไรนะแอนดิสนั่นเอง การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีนะคะ นอกจากจะทำให้เกิดธรณีสันฐานที่แตกต่างกันแล้ว เมื่อแผ่นธรณีเคลื่อนที่ค่ะ มันจะทำให้มีแรงมากระทำกับเปลือกโลก ซึ่งมันจะส่งผลทำให้หินเนี่ยค่ะ ที่เป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะโครงสร้างทางธรณี ซึ่งการเปลี่ยนแปลงมีอยู่สองรูปแบบค่ะ คือ ในรูปแบบที่หนึ่งคือชั้นหินคดโค้งกับรอยเลื่อน มาดูกันนะคะ ชั้น ชั้นหินคดโค้งเป็นอย่างไร ในชั้นหินคดโค้งเนี่ยมันเป็นธรณีโครงสร้างค่ะ ที่เกิดจากแรงอัดมากระทำกับชั้นหินค่ะ จนกระทำให้ชั้นหินเนี่ยเกิดการคดโค้งและการเปลี่ยนรูปไปอย่างถาวร ซึ่งในชั้นหินคดโค้งเนี่ยเราจะแบ่ง การโค้งออกเป็นสองรูปแบบคือโค้งประทุนคว่ำ ถูกป่ะคะ โค้งประทุนคว่ำเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับสะพานโค้งถูกป่ะคะ โดยชั้นหินที่มีอายุมากกว่าเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านใน ส่วนชั้นหินที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยจะอยู่บริเวณรอบนอก ต่อไปรูปแบบที่สองคือโค้งประทุนหงายตามรูปเลยค่ะ โค้งประทุนหวายคือลักษณะคล้ายกับตัว ยู ถูกป่ะคะ ชั้นหินที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านใน ส่วนชั้นหินที่มีอายุมากกว่าเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านนอก ต่อไปรูปแบบที่สองคือรอยเลื่อน รอยเลื่อนเนี่ยเป็นธรณีโครงสร้างที่เกิดจากแรงเนี่ยมากระทำกับชั้นหินถูกป่ะ จนทำให้ชั้นหินเนี่ยเกิดการแตกหักและมีการเลื่อนตัว